ผิวเราอ่ะมันจะดูฉ่ำวาวขึ้น glow ขึ้นนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์อ่ะเขาบอกว่าอยู่นานเลยถั่วว่าตัวเนี้ยแบบน่าสนใจ สวัสดีค่ะ วันนี้ถั่วมาอีกแล้วค่ะที่ KKC Clinic ค่ะ ถั่วค่อนข้าง concern เรื่องเหมือนถั่วมีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ผิวช่วงเนี้ยค่อนข้างแห้งมากๆ คือบำรุงยังไงก็รู้สึกว่าแบบแต่งหน้าไม่ติด
ตัว Mega Bright อะค่ะ โดยหลักการจริง ๆ แล้วมันคือตัวไฮยาแต่เป็นไฮยาที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ไฮยาแบบเนี้ยมันจะเป็นไฮยาแบบที่ช่วยในการอุ้มน้ำในผิว ถามว่ามันอยู่ได้นานเหมือนฟิลเลอร์ไหมมันอาจจะไม่เหมือน แต่ฉ่ำวาวกว่า บวกกับตัวไฮยาของที่เนี่ยเรามีตัวสารที่ชื่อว่า PDRN ช่วยภายในด้วยให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่ฉีดก็จะได้เรื่องของความขาวใสเงา glow glass skin ที่เขาต้องการ แล้วก็ได้เรื่องของความแข็งแรงของผิวร่วมไปด้วย สมมุติว่าเราแบบมีผดผื่นเงี้ยค่ะเราก็อาจจะ add ตัวยาที่ช่วยเรื่องของผดผื่นเรื่องของความมันของหน้าเงี้ยค่ะเข้าไปได้ ปกติมันจะเป็นรอยเข็มอยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง ไม่เกินกว่านั้น วันพรุ่งนี้ก็แต่งหน้าได้ไม่มีปัญหา
หน้าได้เลย
ใช่แล้ว แล้วก็2-3วันจะเริ่มเห็นความฉ่ำวาวของหน้าใช้หน้าได้เวลางานเร่งด่วนอะไรเงี้ยมาใช้ตัวเนี้ยน่าจะโอเคงานผิวเร่งด่วน glass skin